คลิปนี้มาทำความรู้จักกับดาเทนกุกันนะครับ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆทุกคนอยู่ด้วยกันในเกมโปเกมอนโกกับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปแรกในปีนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับดาเทนกุโปเกมอนจากภูมิภาคโฮเอ็น ว่ากันว่าดาเทนกุนั้นเป็นโปเกมอนลึกลับที่มักจะอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงอายุกว่าพันปี และมันสามารถสร้างลมพายุที่น่ากลัวได้ด้วยพัดที่ถืออยู่ โดยดาเทนกุเป็นโปเกมอนประเภทหญ้าและความมืด จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทแมลง ประเภทต่อสู้ ประเภทบิน ประเภทพิษ ประเภทไฟ ประเภทน้ำแข็ง และประเภทแฟรี่ครับ มีร่างแรกคือทาเนโบ เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นโคโนฮานะ และต้องใช้ candy อีก 100 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นดาเทนกุครับ ส่วนถ้าใครจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy จำนวน 50 ลูกกับอีก 50,000 Stardust ดาเทนกุนั้นเป็นโปเกมอนที่มีค่า status ที่เด่นในด้านค่า HP และพลังโจมตี แม้ว่าผลรวมของค่า status จะดูน้อยไปนิด แถมยังแพ้การโจมตีหลายประเภท แต่เมื่อมาดูท่า moveset ของดาเทนกุที่มีให้เลือกใช้แล้วถือว่าเป็นท่าที่ดีและน่าใช้มากๆตัวหนึ่งเลยครับ โดยท่า moveset ที่ผมเลือกมาใช้จะใช้ท่าเร็วเป็นท่า Bark Out ส่วนท่าชาร์จเป็นท่า Leaf Blade กับหลอกลวงครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆของดาเทนกุกันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step โดยถ้าหากลดลง 3 ครั้งจะได้ท่า Leaf Blade และ 4 ครั้งจะได้ท่าหลอกลวงครับ ในการจัดทีม ผมจะนำดาเทนกุมายืนในตำแหน่ง lead ตัวแรก โดยมีแม็กเกียวกาล่าเป็นตัว safe switch และลากูลาสเป็นตัว cover รอซ้อนอีกทีครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อดูรายละเอียดของดาเทนกุนะครับ ซึ่งบางทีมันอาจจะใช้ได้ไม่ดีนักสำหรับคนที่จะเอาไปลุยใน Go Battle League แบบยาวๆนะครับเอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไง เพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับดาเทนกุ แม้ว่าจะมีจุดอ่อนเยอะ แต่ก็มีท่า moveset ที่ทำ damage ได้ดีและรวดเร็ว สามารถสู้กับมารินดิที่เป็น fairy ได้ แถมถ้าหากเจอโปเกมอนประเภทบิน ก็ยังใช้ท่าหลอกลวงสวนทำ damage กลับไปได้อีกครับ นับว่าเป็นโปเกมอนที่มีพิษสงรอบด้านเลยทีเดียว ซึ่งผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในโปเกมอนตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ